หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน โอ้โห ลุคชอครับเจ็บอีกครั้งนะครับสื่อคาดการณ์ว่าจะกลับมาซ้อมสัปดาห์หน้า รายงานข่าวจาก The Telegraph ครับสื่อจากอังกฤษก็บอกว่าลุคชอแบ็กซ้ายของแมนยูครับประสบพบเจออาการบาดเจ็บครั้งใหม่จะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าครับ วันศุกร์นี้แมนยูครับภายใต้รูเบน อโมริมเนี่ยจะแข่ง FA ครับเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้แต่ลุคชอนะครับต้องรอคอยการคืนสนามในวัย 29 ปีจะ 30 ละ สื่ออย่าง The Independent ครับสื่ออังกฤษอีกหนึ่งสำนักนะครับคาดการเวลาพักที่ลุคชอจะต้องใช้เนี่ยนานกว่านั้นโดยระบุ 1 เดือนนะครับ ลุคชอเนี่ยพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บเดิมมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมกระทั่งสัปดาห์ก่อนเรียกความฟิตหวนคืนซ้อมเต็มรูปแบบที่แคริงตัน ฤดูกาลนี้ครับต้องบอกว่าลุคชออดีตเด็กปั้นของซาแธมป์ตันเพิ่งลงสนามให้แมนยูไปเพียง3ครั้งแบบไม่เคยเป็นตัวจริงโดยล่าสุดคือเปลี่ยนเป็นสำรองในเกมชนะเอเวอร์ตันวันที่1ธันวาคม ครั้งสุดท้ายที่ลุคชอออกสตาร์ทในเกมทางการนะครับต้องย้อนไปในตอนลงสนามกับทีมชาติอังกฤษในยูโรนัดชิงชนะเลิศครับเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา หากนับเฉพาะระดับสโมสรแล้วกำลังจะครบรอบ1ปีที่ลุคชอไม่ได้ออกสตาร์ทตัวจริงให้กับแมนยู โดยล่าสุดคือเกมกับลูตันทาวน์วันที่18กุมภาพันธ์2024นะครับ อันนี้คือล่าสุดที่ลุคชอลงเล่นเกมทางการกับแมนยูแบบเป็นตัวจริง โอ้ถือว่าหมดสิทธิ์คำสร้อยเลยครับตอนนี้ครับคาดการณ์ว่าจะกลับไปทีก็สัปดาห์หน้านู่นละลุคชอเจอการบาดเจ็บเล่นงานนะครับ ช่วงหลังเจอการบาดเจ็บรบกวนบ่อยมากๆครับจนไม่ค่อยมีเวลาที่จะ กลับมาเล่นกับแมนยูเป็นนักเตะที่โหมโรงว่าเอ้ย อาจจะหมดอนาคตกับแมนยูในเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้อายุก็จะ30แล้วนะครับยังไม่ค่อยได้โชว์ศักยภาพ แรกๆก็เป็นตัวหลักครับแต่พอหลังๆอาการเจ็บเล่นงานกลายเป็นนักเตะเป็นผอ.โรงพยาบาลไปแล้วครับลุคชอ เอาใจช่วยครับอย่าให้กลับมารื้อฟื้นเส้นทางอาชีพอีกครั้งหนึ่งแต่อาการบาดเจ็บก็ทำให้นักเตะเนี่ยขาดความมั่นใจมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจพอสมควรนะครับเพราะว่าร้างสนามไปนานเนาะครับเนาะ ไปดูกันต่อข่าวสารของแฮร์รี่เคนกันหน่อยครับมีโหมขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับมีรายงานบอกว่าเสือใต้บาเยิร์นเล็งปล่อยแฮร์รี่เคนในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนค่าฉีกสัญญาจะลดนะครับ รายงานจากบิลครับสื่อดังของเยอรมันรายงานบอกว่ามีโอกาสที่บาเยิร์นมิวนิกครับอาจจะตัดสินใจปล่อยตัวแฮร์รี่เคนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากหากปล่อยให้ล่วงเลยไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าล่วงเลยถึงซัมเมอร์ 2026 ค่าฉีกสัญญาของแฮร์รี่เคนจะลดลงอีกนะครับ กัปตันทีมชาติอังกฤษอย่างแฮร์รี่เคนย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นเมื่อปี 2023 ครับซึ่งที่ผ่านมาก็โชว์ฟอร์มถล่มประตูอย่างยอดเยี่ยม โดยซีซั่นแรกก็ทำไป 44 ประตูจาก 45 เกมทุกรายการ และในซีซั่นนี้ก็ทำไปแล้ว 26 ประตูจาก 27 เกม โดยรวมทำไปแล้วถึง 70 ลูกจาก 72 เกมบวกกับ แอสซิสต์อีก 22 ครั้ง จอมถล่มประตูจริงๆนะครับ ยังไงก็ตามด้วยอายุที่จะครบ 32 ปีเต็มในเดือนกรกฎาคมนี้ทำให้บาเยิร์นครับเริ่มมองหาตัวแทนเอาไว้แล้วโดยรายงานก็บอกว่าวิกเตอร์ยูโคเรสของสปอร์ติ้งลิสบอน กับเบนจามินเซสโกจากไลป์ซิกถูกมองว่าเป็นเป้าหมายหลัก บิลครับสื่อใหญ่ของเยอรมันก็บอกว่าบาเยิร์นมิวนิกครับอาจจะดำเนินการปล่อยแฮร์รี่เคนและเสริมหอกคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับโดยมีการเปิดเผยว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 66 ล้านปอนด์ในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา ซึ่งตัวเลขจะลดลงเหลือ 54 ปอนด์นะครับขอไป 54 ล้านปอนด์นะครับในปี 2026 ลดลงมา เป็น 10 กว่าล้านนะครับ มีความเป็นไปได้ครับที่สิงห์บลูเชลซีนิวคาสเซิลแอสตันวิลล่าหรือแม้แต่สเปอร์ทีมเก่า จะพิจารณาคว้าตัวแฮร์รี่เคนขณะที่บาร์ซ่าเองก็จับตาอยู่นะครับว่าเพื่อดึงไปทดแทนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับโอ้โห น่าสนใจนะเพราะว่าถ้าปล่อยให้เวลาล่วงเลยเนี่ย ทางด้านแฮร์รี่เคนค่าฉีกสัญญาก็จะลดลงไปอีกนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาตามกันแล้วกันเดี๋ยวมาดูคนนี้กันหน่อยครับนิโก้กอนซาเลสครับโอ้โหบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ การย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้เนี่ยคือสิ่งที่เขาใฝ่ฝันอยู่แล้วครับ ฉะนั้นของกอนซาเลสครับเปิดใจหลังมาซบแมนซิตี้ครับโดยมั่นใจว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะช่วยดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมาได้นะครับตัดสินใจง่ายมาก เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้คว้าตัวกองกลางวัย 23 ปีจาก FC ปอร์โตด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์ในวัน deadline ของตลาดหน้าหนาว นิโก้กอนซาเลสครับบอกว่าเขาตัดสินใจง่ายมากๆที่ย้ายมาร่วมถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเพราะเชื่อว่าแมนซิตี้คือทีมที่ดีที่สุดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา นิโก้กอนซาเลสบอกว่า เมื่อทีมอย่างแมนซิตี้ต้องการตัวคุณทีมที่ดีที่สุดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาคุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องย้ายมา มันง่ายมากๆสำหรับผมที่ตัดสินใจมาที่นี่ผมตื่นเต้นมากที่จะได้พบปะกับนักเตะคนอื่นๆและเห็นระดับฝีเท้าของพวกเขาพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในโลกดังนั้นผมอยากเห็นว่าตัวเองเก่งแค่ไหนและจะพัฒนาตัวเองได้ยังไงบ้าง การได้ทำงานกับเป๊ป กัวร์ดิโอลาแน่นอนว่าจะเป็นสิ่งที่น่าทึ่งทุกคนที่ผมคุยด้วยเกี่ยวกับเขาเนี่ยต่างบอกว่าเขายอดเยี่ยมนะเป๊ปอะและกับผมเองเขาก็คิดว่าผมจะสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองและกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดที่ผมจะเป็นได้ พ่อของเขาอย่างฟรานซ์กอนซาเลสครับเคยทำงานในอะคาเดมี่ของแมนซิตี้และแนะนำให้ลูกชายมาย้ายมาที่นี่เพราะเชื่อว่าจะเหมาะกับทีมและสภาพแวดล้อม ฉะนั้นของกอนซาเลสบอกว่า พ่อผมอยู่ที่นี่มา2ปีและนั่นที่ทำให้เขาแนะนำเสมอว่าถ้ามีโอกาสผมควรจะมา เขามักจะพูดถึงแมนเชสเตอร์เมืองนี้และทีมนี้ในทางที่ดีเสมอ เขาบอกว่าผมจะสนุกมากที่นี่และจะมีความสุขในเมืองนี้เขาชอบการที่ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องอะไรมากใช้ชีวิตแบบสบายๆผมเคยมาครั้งหนึ่งและชอบมากเมืองแมนเชสเตอร์ สิ่งแรกที่เขาบอกคือผู้คนและสถานที่ที่นี่ยอดเยี่ยมและดีที่สุดที่เขาเคยมาเห็นละผมคิดว่าผมจะ enjoy มากๆกับที่นี่ อันนี้คือสิ่งที่นิโก้กอนซาเลสได้เปิดใจนะครับบอกว่าคิดไม่ยากเลยตัดสินใจง่ายมากๆที่เลือกจอยแมนซิตี้นะครับผม ก็ถือว่ายินดีด้วยนะก็รอดูครับว่าฟอร์มจะปังไหมนะ ไปดูกันที่เพรสเนลคิมเพเบ้หน่อยครับหายเจ็บลงสนามให้กับเปเชในรอบ700วันครับโอ้โหยินดีด้วยในการกลับมาอีกครั้งครับสำหรับเพรสเนลคิมเพเบ้ครับเซนเตอร์แบ็กลูกหม้อของเปเชสลัดอาการเจ็บกลับมาลงสนามครั้งแรกในรอบ700วันช่วยทีมบุกชนะเลอมองคู่แข่งดิวิชั่น3 2-0 เข้ารอบก่อนรองของเฟรนช์คัพนะครับ เพรสเนลคิมเพเบ้ครับลงแข่งนัดสุดท้ายต้องย้อนกลับไปเกือบ2ปีนะครับในเกมลีกครับกับมักเซวันที่26กุมภาพันธ์2023ซึ่งเจ้าตัวบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับ อาการเจ็บทำให้คิมเพเบ้ในวัย29ปีครับต้องเข้าผ่าตัดซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึง2รอบและพลาดการลงสนามตลอดซีซั่นที่แล้วจนกระทั่งหายกลับมามีชื่อติดทีมปลายปีก่อนนะครับ กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคิมเพเบ้สิ้นสุดการรอคอยครับโดยหลุยส์เอริเก้กุนซือของทีมส่งลงไปแทนของวิลเลียนปาโชครับในช่วง10นาทีสุดท้ายพร้อมสวมปลอกแขนกัปตันทีมรักษาสกอร์นำกองหลังดีกรีแชมป์ลีกเอิง7สมัยครับได้กล่าวครับสำหรับคิมเพเบ้บอกว่า มันนานแล้วที่ผมไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้ผมมีความสุขมากที่ได้กลับมาลงสนามช่วยเหลือทีม ผมกำลังรู้สึกดีและมีอารมณ์ร่วมอย่างมากการรอคอยเกือบ2ปีครึ่งคือเรื่องที่บ้าคลั่งแต่ผมคือนักรบและเป็นนักสู้เสมอที่กลับมายินดีต้อนรับ โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของเพรสเนลคิมเบเบ้ได้เปิดใจ กว่าจะหายเจ็บกลับมามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โอ้ถือว่า กลับมาในรอบ700วันที่กลับมาลงสนามครับ2ปีกว่าๆครับ โอ้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะนานพอสมควร ตอนแรกลืมไปแล้วนะครับสำหรับคิมเบเบ้ครับแต่พอเขากลับมาเนี่ยก็นึกได้ คิมเพเบ้เจ็บนะครับเจ็บไปนานพักใหญ่ เจ็บไปนานพักใหญ่พอสมควรก็ถือว่าให้กำลังใจกันต่อไปครับเพราะว่า ยิ่งโปรแกรมชุกเนี่ย ก็จะยิ่งให้นักเตะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนหลายต่อหลายคนนะครับ อย่างที่เราเห็นมาตลอดครับโอ้โหโปรแกรมมันชุกมากไม่ว่าจะเป็นลีกใหญ่ ลีกไหนก็แล้วแต่ใน5ลีกใหญ่ยุโรปครับนักเตะทุกคนมีอาการบาดเจ็บรบกวน เพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันแน่นเนี่ยพอไม่มีนักเตะ rotation เนี่ยยิ่งยากลำบากเข้าไปอีกนะครับ ฝากด้วยครับสำหรับรักล้นใจรางวัลล้นมือกับ U-Score 365S ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์ไปได้นะครับอย่าลืมมีอำนาจด้วยนะครับกิจกรรมเริ่มวันที่1จนถึงวันที่28กุมภาพันธ์ครับแจก iPad Air M2 ครับ20รางวัลเงินรางวัล 10,000 บาทและ 20,000 บาทรวม40รางวัลนะครับถ้าใครสนใจก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้ เป็นเดือนแห่งความรักนะครับ Love Month นะครับมีกิจกรรมให้ทุกท่านทุกคนได้ร่วมลุ้นสนุกกิจกรรมได้นะครับแจกของรางวัลเพียบเลยแจกหนักแจกแหลกแจกจริงนะครับส่วนอันนี้ขอพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับก็ยังเจ็บคออยู่ด้วยนะทุกคน นะพยายามกินน้ำอุ่นนะครับแล้วก็กินข้าวตรงเวลากินยานะครับ ช่วงนี้ก็ตื้อๆหน่อยสำหรับสมองผมแต่ก็พยายามจะคัดสรรข่าวสารมาให้ พี่น้องทุกท่านทุกคนได้รับฟังนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบาย ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้อากาศ PM เยอะนะครับเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นนะครับเดี๋ยวก็ฝุ่นเยอะนะครับดูแลสุขภาพด้วยเด้อ